กระทู้ถามการจัดการจัดสรรเงินอุดหนุนทั่วไป เพื่อสนับสนุนการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีงบประมาณ 2556 ของท่านประกรณ์มุ่งเจริญพรครับ เชิญครับท่านประกรณ์ครับ10 นาทีนะฮะถามได้10 นาทีภายใน3คำถาม
กราบเรีย
รัฐมนตรีตอบได้ภายใน10 นาที3คำตอบเชิญตอบเชิญครับ
นท่านประธานที่เคารพ กับผมนายประกรณ์มุ่งเจริญพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต1พรรคภูมิใจไทย วันนี้ ผมขอเป็นตัวแทนของพี่น้อง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ ท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลจากจังหวัดมหาสารคาม ก็มานั่งให้กำลังใจอยู่ข้างบนด้วย ผมอยากจะกราบเรียนครับว่า วันนี้ปัญหาขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งสะท้อนมา สอบถามผ่านไปยังท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้ท่านรับทราบว่าวันนี้ ความเดือดร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่ว่าจะเป็น องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาล องค์การบริหารส่วนตำบล ขณะนี้มีปัญหาอย่างมากมายครับท่านประธานครับ เกี่ยวกับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ซึ่งไม่สามารถจะแก้ไขปัญหาได้ เพราะต้องรองบประมาณการจัดสรร จากส่วนกลาง เพื่อนำไปแก้ไขปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการก่อสร้าง แก้ไขปัญหาถนนหนทางซึ่งชำรุดเสียหาย แหล่งน้ำ ไฟฟ้า ประปา หรือแม้แต่การส่งเสริมอาชีพของพี่น้องประชาชน จริงแล้วหลักเกณฑ์ของการจัดสรรรายได้ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น ประกอบด้วย3ทางครับ ท่านประธานครับ มาจากทางที่1ก็คือรายได้ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดเก็บเอง ทางที่2รายได้ที่รัฐบาลจัดเก็บและแบ่งปันให้ รายได้ที่3ซึ่งถือว่าสำคัญมากครับ เป็นเงินอุดหนุนที่รอรับจากรัฐบาล ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้มีเพียงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่กี่แห่งหรอกครับในประเทศไทยของเรา ที่สามารถจะจัดเก็บรายได้ เพื่อนำมาบริหาร จัดการแก้ไขปัญหาในท้องถิ่นของเองได้อย่างเหมาะสม ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอีกมากมายครับในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดสุรินทร์ของผม หรือแม้แต่สมุทรปราการเพื่อนที่นั่งรอบข้างของผมปัตตานี ก็ยังมีองค์กรปกครองส่วนอีกหลายหลายแห่ง ที่ยังรอรับการอุดหนุนจากรัฐบาล ท่านประธานครับ การจัดสรรเงินอุดหนุน โอนงบประมาณ วันนี้เกิดความล่าช้ามาก ท่านคิดว่าอะไรมันจะเกิดกับประเทศไทยของเราครับ ความเสียหายบ้านเมือง พี่น้องประชาชนเสียโอกาส ผลกระทบถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน ที่ผ่านมาครับ หลายๆสมัยหลายๆปี การโอนงบประมาณ โจรไปประมาณใกล้ๆสิ้นปีงบประมาณ มันจะเป็นการเปิดช่อง เปิดโอกาสของการทุจริต ในการจัดซื้อจัดจ้างอีกด้วย นี่แหละครับผมเรียนครับว่าความสำคัญของการโอนงบประมาณให้กับท้องถิ่น วันนี้คนทั้งประเทศรอคอยครับ เลยอยากจะตั้งคำถาม ไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านเป็นประธานคณะกรรมการกระจายอำนาจ เงินอุดหนุนทั่วไปเพื่อสนับสนุนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ปีงบประมาณพุทธศักราช 2556 จำนวน 104,444 ล้านบาทนั้น ขณะนี้ ได้ล่วงเลยปีงบประมาณมา 6 เดือนแล้วครับ รัฐบาล จะจัดสรรเงินอุดหนุนให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไปแล้วเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ แล้วยังเหลืออีกเท่าไหร่ที่ยังไม่จัดสรรไปให้ แล้วเมื่อไหร่ครับ จะโอนจะจัดสรรไปให้ทั้งหมดทั้งจำนวนครับเป็นคำถามที่หนึ่งครับท่านประธานครับ
เรื่องเวลาหน้าจอเสียนะครับท่านใช้เวลาไป3 นาที 57 วินาทีนะครับเชิญท่านรัฐมนตรีตอบคำถามที่หนึ่งครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมวราเทพรัตนากร รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้รับมอบหมายจากพระท่านนายกรัฐมนตรีให้เป็นผู้มาตอบกระทู้ถามของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติท่านประกรณ์มุ่งเจริญพรนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณในความห่วงใย ของประเด็นคำถามนี้นะครับผมคิดว่าพวกเราก็พยายามประสานงานทำงานด้วยกันทั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ตัวแทนผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับในเรื่องของ คำถามในความเป็นห่วงของท่านสมาชิกเกี่ยวกับเรื่องของการโอนเงิน อุดหนุนให้กับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามที่ท่านได้ทราบนะครับว่า ตามกฎหมายที่เรามีการกระจายอำนาจ ในเรื่องของการโอนเงินให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะต้องมีหลักเกณฑ์แล้วก็ต้องมีเรื่องของการประชุมของคณะกรรมการกระจายอำนาจเพื่อออกแนวทางแล้วก็ออกมติ กำหนดหลักเกณฑ์นะครับอยากจะเรียนว่ารัฐบาลได้ให้ความสนใจในเรื่องนี้นะครับผมเชื่อมั่นว่า ท่านคงจะได้รับทราบข่าวคราวว่าเราก็พยายามที่จะเร่งในเรื่องของการดำเนินการในเรื่องนี้นะครับแต่อาจจะขออนุญาตเรียนท่านตรงไปตรงมาก็ได้ว่าการประชุมครั้งล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะกำหนดหลักเกณฑ์แล้วเสร็จเมื่อ วันที่ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาในคณะอนุกรรมการกระจายอำนาจซึ่งผมได้รับมอบหมายให้ประธานอนุกรรมการนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่ว่าเงินยังไม่ได้โอนไปในส่วนของเงินอุดหนุนทั่วไปจำนวนประมาณ 50,000 กว่าล้านนะครับ 55,000 ล้านเนี่ยยังติดอยู่จริงนะครับอย่างไรก็ตามวันที่ 8 คือวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการประชุมของคณะกรรมการกระจายอำนาจซึ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็มีภารกิจมากท่านก็ได้มอบหมายให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพงเทพเทพกาญจนาเป็นประธานทำหน้าที่การประชุมแทนแล้วนะครับก็คิดว่าต่อไปนี้ก็คงจะมีการเร่งรัดในเรื่องการออกมติให้เกิดการถ่ายโอนหรือว่าโอนเงินสนับสนุนในส่วนที่เหลือให้ได้ภายในกลางเดือน มีนาคมนี้นะครับ ขณะนี้นะครับในเรื่องของเงินอุดหนุนที่ท่านถามประมาณ 100,000 กว่าล้านนั้นเนี่ยนะครับผมแยกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนที่1ก็คือ เงินที่เราได้มีการจัดสรรไปแล้วนะครับ ในเรื่องของ เงินที่การเพิ่มค่าครองชีพประมาณ 6,000 กว่าล้านนะครับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะต้องมีการเพิ่มค่าครองชีพหรือว่าในเรื่องของเงินเดือนตามนโยบายของรัฐบาลในการที่จะให้มีเงินเดือนสูงขึ้นนะครับรัฐบาลก็ได้โอนเงินไปแล้ว 6,000 กว่าล้านบาทในส่วนที่2เนี่ยนะครับเรียกว่าเงินอุดหนุนที่จะต้อง ทำตามการกำหนดหลักเกณฑ์ของคณะกรรมการกระจายอำนาจ 50,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับตอนนี้ยังไม่ได้โอนนะครับยังค้างอยู่ถามว่าทำไมยังไม่ได้โอนก็อย่างที่ผมได้เรียนว่าจะต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกฎหมายการกระจายอำนาจที่จะต้องมีการกำหนดหลักเกณฑ์นะครับถามว่าทำไมถึงไม่กำหนดหลักเกณฑ์ปล่อยมาถึงเวลาล่วงเลยมาขณะนี้นะครับก็เนื่องจากว่าในปีนี้เนี่ยนะครับมีเรื่องประเด็นในเรื่องของการที่จะต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการโอนเงินในก้อนแรกก็คือ 6,000 กว่าล้านเนี่ยให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งมีประเด็นในเรื่องของการคาดเคลื่อนของเม็ดเงินที่โอนลงไปจะต้องมีการตรวจสอบว่าบางท้องถิ่นอาจจะขาดบางท้องถิ่นอาจจะเกินเพราะฉะนั้นแล้วถ้าหากเราโอนเงินก้อนใหญ่ลงไปโดยยังไม่ตรวจสอบของเดิมเนี่ยนะครับก็จะทำให้การ โอนเงินเนี่ยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับก็อยากจะเรียนว่าก้อนที่ติดค้างจริงก็คือก้อนที่เป็นก้อนใหญ่ 50,000 กว่าล้าน ส่วนก้อนที่2ส่วนที่2ที่จะรวมเป็น 104,000 กว่าล้านก็คือจำนวน 42,000 กว่าล้านนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยนะครับได้โอนไปแล้ว 35,000 กว่าล้านนะครับยังเหลืออีกประมาณ 7,000 กว่าล้านพูดง่ายๆก็คือ 100,000 กว่าล้านเนี่ยนะครับ ก้อนใหญ่ นะครับในส่วนที่ ติดค้างจริงๆก็คือในเรื่องของเงิน 50,000 กว่าล้านคาดว่าในกลางเดือนมีนาคมนี้จะสามารถดำเนินการโอนไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นได้เรียนว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ในเรื่องนี้รัฐบาลก็ให้ความสำคัญแล้วก็คิดว่าจะหาทางในเรื่องการเร่งรัดให้มีการ ส่งเงินให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้เร็วที่สุดเพื่อทันในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างนะครับตั้งแต่ไตรมาส ที่ภายในเดือนมีนาคมนี้นะครับอย่างไรก็ตามอยากจะประชาสัมพันธ์ผ่านไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นว่าท่านมีแผนมีการดำเนินการเตรียมการไว้เมื่อเงินลงไปแล้วก็สามารถดำเนินการได้เลยครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีใช้เวลาไป4นาที35วินาทีเชิญผู้ถามคำถามที่2ครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายประกรณ์มุ่งเจริญพร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต1พรรคภูมิใจไทย ต่อคำถามที่ท่านรัฐมนตรีได้ตอบมาเมื่อครู่ ก็ได้ฟังแล้วรู้สึกยินดีแทนพี่น้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพราะถ้าเป็นไปตามที่ท่าน ได้เรียนเมื่อสักครู่ก็คือประมาณเดือนมีนาคมกลางเดือนก็จะมีงบประมาณไปพัฒนาท้องถิ่น นี่แหละครับผมเรียนครับว่าถ้าเผื่อมีโอกาสได้ใช้สภาแห่งนี้ กราบเรียนไปยังผู้บริหารก็คงจะทำให้ชีวิตพี่น้องประชาชนมีความอยู่ดีกินดีขึ้น ต่อคำถามที่2ครับท่านประธานครับ ตามพระราชบัญญัติแผนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มาตรา 30 วงเล็บ 4 กำหนดการจัดสรรภาษีและอากรเงินอุดหนุน และรายได้อื่นให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อให้สอดคล้องกับการดำเนินการตามอำนาจและหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ละประเภทอย่างเหมาะสม โดยตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2550 เป็นต้นไป ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีรายได้คิดเป็นสัดส่วน ต่อรายได้สุทธิของรัฐบาล ไม่น้อยกว่า25%และโดยมีจุดมุ่งหมาย ที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีรายได้เพิ่มขึ้นคิดเป็นสัดส่วน ต่อรายได้สุทธิของรัฐบาล ในอัตราไม่น้อยกว่า35%โดยการจัดสรรสัดส่วนที่เป็นธรรมแก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และคำนึงถึงรายได้ของ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นด้วย ท่านประธานครับ จากกฎหมายที่กำหนดเบื้องต้น วันนี้พี่น้องท้องถิ่นรอครับ รอว่าเมื่อไหร่ รัฐบาลจะมีความจริงใจ ในการจัดสรรงบประมาณให้ครบ 35% ตามหลักเกณฑ์ของการกระจายอำนาจ หรืออยากจะถามครับเป็นคำถามที่สอง รัฐบาล จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีรายได้ไม่น้อยกว่า 35% หรือไม่ และเมื่อใดครับ ขอบคุณครับ
คำถามที่2ใช้เวลา2นาที4วินาทีครับเชิญท่านรัฐมนตรีวราเทพตอบครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับประเด็นนี้นะครับผมคิดว่าพวกเราคงจะจำความกันได้ว่าการที่กำหนดไว้ว่าให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีรายได้ไม่น้อยกว่า 35% นะครับของรายได้สุทธิของรัฐบาลเนี่ยนะครับได้มีการกำหนดแล้วก็ลองปฏิบัติมาแล้วนะครับจนเป็นที่มาของการแก้ไขในปัจจุบันว่าให้มีการดำเนินการไม่น้อยกว่า25%นะครับเพราะว่า35%เนี่ยผมคำนวณอย่างไรก็ตามเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับได้มีการศึกษาโดยคณะกรรมการกระจายอำนาจได้มอบหมายให้หลายฝ่ายไปดำเนินการแล้วเนี่ยถ้าอยู่ๆโอน 35% ไปในทันทีเนี่ยนะครับเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนคงจะต้องนึกภาพงบประมาณหรือรายได้ของรัฐบาลเนี่ยนะครับปีหนึ่งสมมุติว่า 100% เนี่ยเรามีงบประมาณที่เรียกว่าเป็นงบรายจ่ายประจำเนี่ยอยู่ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีการโอนเงินในเรื่องขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในทันทีนะครับ35%หรือระยะเวลาในช่วงนี้เนี่ย คงจะไม่มีรายได้ที่รัฐบาลจะเป็นเรื่องของการดำเนินการบริหารจัดการในเรื่องของงบลงทุนนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับได้มีการแก้กฎหมายแล้วกฎหมายปัจจุบันนี้ก็คือกำหนดว่าไม่น้อยกว่า25%และรัฐบาลก็พยายามดำเนินการให้มีการสนับสนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพิ่มขึ้นอย่างในปีที่ผ่านมานะครับก็มีการดำเนินการโอนเงินหรือว่าสนับสนุนกระจายอำนาจเนี่ยนะครับร้อยละประมาณ 27.27 ของรายได้สุทธิของรัฐบาลในปีนี้งบประมาณประจำปี 2557 ซึ่งคงจะกลับเข้ามาสู่สภาแห่งนี้ในวาระที่ 1 หรือว่าเสนอในวาระที่ 1 ประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้นะครับขณะนี้มีการพิจารณาเสนอสนับสนุนให้กับการ อุดหนุนให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่าเดิมอย่างแน่นอนนะครับนั่นก็คือหมายความว่าไม่น้อยกว่าร้อยละ 27.27 นะครับอาจจะเป็นร้อยละ 27.5 หรือร้อยละ 27.75 ขณะนี้อยู่ระหว่างการพิจารณาตามขั้นตอนของวิธีการงบประมาณนะครับก็ตอบคำถามว่าเมื่อใดจะโอนให้ร้อยละ 35% ก็คงจะต้องขอมีการพิจารณาในเรื่องของการโอนเงินแล้วก็คงจะเรื่องของการ โอนงานนะครับแล้วก็โอนบุคลากรเงินงานและคนก็ต้องไปพร้อมกันนะครับในเบื้องต้นถามว่าเมื่อไหร่ในร้อยละ 35 จะโอนได้เนี่ยผมคิดว่าคงจะต้องมีการศึกษากันเสียก่อนแต่อย่างไรก็ตามหลักการรัฐบาลจะสนับสนุนโอนอย่างเพิ่มขึ้นตามความเหมาะสมทุกปีครับผม
เชิญท่านผู้ถามครับท่านประกรณ์ครับคำถามสุดท้ายครับเชิญครับ
ครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายประกรณ์มุ่งเจริญพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุรินทร์เขต1พรรคภูมิใจไทย ต่อคำถามที่รัฐมนตรีได้ตอบเมื่อสักครู่ ก็เป็นสิ่งที่เป็นน่าห่วงครับเกี่ยวกับการบริหารจัดการงบประมาณของประเทศไทย แต่ท่านต้องคำนึงครับว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งอยู่ท้องถิ่นนะครับอยู่ต่างจังหวัดวันนี้รอคอยครับเรื่องงบประมาณพัฒนาท้องถิ่น วันนี้ผมอยากฝากครับอย่าให้งบประมาณกระจุกอยู่ส่วนกลาง อยากจะฝากว่าวันนี้คนส่วนใหญ่ของประเทศครับรอคอยความหวังจากรัฐบาล งบประมาณ 35% ร้อยละ 35 วันนี้นะครับผมเชื่อว่าถ้ารัฐบาลทำได้ท่านก็คงจะประสบความสำเร็จในการเลือกตั้งคราวต่อไปนะครับก็ขอขอบพระคุณ ผมมีคำถามที่3ครับ ท่านประธานครับเป็นเรื่องที่สอบถามกันมามากมายครับ ระหว่างไม่ว่าจะเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือแม้แต่ผู้บริหาร ว่าวันนี้รัฐบาลนะครับจะยกฐานะ จะเปลี่ยนแปลงฐานะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ให้เป็นเทศบาล วันนี้ไม่ทราบว่ารัฐบาลมีเหตุผลประการใดครับ แล้วจะยกจริงหรือไม่ เมื่อยกแล้วจากอบต.เป็นเทศบาลพี่น้องประชาชนจะได้อะไรครับเป็นคำถามที่3ครับขอบพระคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีวราเทพตอบคำถามสุดท้ายครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพคำถามนี้ขออนุญาตออกตัวว่าอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับผมโดยตรงนักนะครับเป็นเรื่องของมหาดไทยแต่อย่างไรก็ตามจะรับคำถามของท่านไปเพื่อที่จะให้คำตอบที่ชัดเจนแต่อยากตอบในหลักการเบื้องต้นนะครับการดำเนินการยกฐานะของอบต.เป็นเทศบาลเนี่ยก็คงเป็นไปตามกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับแนวทางที่รัฐบาลจะสนับสนุนให้ท้องถิ่นใดเป็นท้องถิ่นที่มีศักยภาพมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่าก็คงอยู่ที่ความพร้อมและอยู่ที่เรื่องของความเหมาะสมด้วยนะครับส่วนนโยบายการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทันใดเนี่ยนะครับผมคิดว่าคงไม่เป็นไปตามความ เป็นห่วงนะครับคงไม่ถึงกับเป็นห่วงว่าจะต้องยกฐานะจากอบต.ทุกอบต.เป็นเทศบาลต้องอยู่ที่ความพร้อมนะครับแล้วก็ขั้นตอนต่างๆนะครับแต่เนื่องจากผมไม่มีข้อมูลขณะนี้ว่าทางกระทรวงมหาดไทยได้เตรียมการไปแค่ไหนเนื่องจากตัวกระทู้ถามเนี่ยนะครับไม่ได้ระบุถึงในเรื่องของการยกฐานะต้องขออภัยด้วยครับขอบคุณครับ